สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกีตาร์วันละคอร์ด วันนี้เราจะมาสอนคอร์ดที่มีชื่อว่า D sharp minor 7 โอเค เริ่มที่นิ้วแรกนะครับ นิ้วชี้ทาบไปที่ช่องที่ 6 1 2 3 4 5 6 นะครับ ทาบไปเลย ต่อไปนะครับ นิ้วกลาง กดไปที่ช่องที่ 7 นิ้วชี้ 6 นะครับ ต่อไป 7 นะครับ ในสายที่ 2 1 2 แบบนี้นะครับ ต่อไปนิ้วนางนะครับ กดไปที่ช่องที่ 8 6 7 8 ในสายที่ 4 1 2 3 4 โอเคครับ ประมาณนี้ เสียงจะประมาณนี้ ขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ